โอ้โห ใหญ่โตโอฬารมาก
กว้างนะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้มาถึงช่วงที่ สาม แล้วนะคะ กับช่วงของ Product Review ค่ะ ตอนนี้เข้ามานะคะที่บ้านตัวอย่างของโครงการชวนชื่นทาวน์กาญจนาบางใหญ่ค่ะ อย่างที่เราบอกคุณผู้ชมไว้แล้วนะคะ ว่าโครงการนี้เนี่ยเขาเป็นทาวน์โฮมที่เขาเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้ชีวิตเหมือนกับอยู่บ้านเดียวเลย เพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยกว้างขวางมากๆนะคะ เป็นทาวน์โฮมสองชั้นที่มีหน้ากว้างถึง ห้าจุดเจ็ด เมตร ดังนั้นจึงสามารถจอดรถได้สองคัน และในส่วนของฟังก์ชันเนี่ยก็คือเป็นฟังก์ชันที่สามารถปรับเปลี่ยนให้กลายเป็น สี่ ห้องนอน แล้วก็มี สาม ห้องน้ำ นอกจากนี้นะคะยังมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเลย ลงบนที่ดินนะคะ ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางวาค่ะ
สำหรับปัจจุบันนี้ทาวน์โฮมที่ดีไซน์ออกมาได้ฟังก์ชันแบบนี้เนี่ยทำให้โครงการที่ขายบ้านเดี่ยวขนาดหลังไม่ใหญ่เนี่ยเหนื่อยเลยนะแนน
ค่ะ ใช
เพ่ราะว่าพื้นที่ใช้สอยของทาวน์โฮมที่มีขนาดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบตารางเมตรเนี่ยถ้าเทียบกับบ้านเดี่ยวแล้วมันเป็นหลังขนาดกลาง
ยอม ใช่ใช่
ใช่กลางเกือบจะเป็นค่อนข้างใหญ่เลยด้วยซ้ำไปเพราะว่าบ้านเดี่ยวหลังเล็กเนี่ยปกติเดี๋ยวนี้เขาทำกันประมาณสักหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบตารางเมตร
อืม อืม
ซึ่งราคาขายเนี่ยมันไปแตะสี่ล้านหมดแล้วแนนเพราะว่าที่ดินมันแพงไงสำหรับทาวน์โฮมที่นี่เนี่ยพื้นที่ใช้สอยในบ้านเนี่ยเรียกว่า
ใช่ค่ะ
อยู่เหมือนบ้านเดี่ยวได้
คือสู้ได้เลย
สบายๆเลย ทีนี้มาดูในเรื่องของจุดเด่นบ้างจุดเด่นแรกเลยก็คือความโปร่งโล่งของช่องแสงตัวข้างหน้าเนี่ยเขาทำเป็นประตูกระจกบานใหญ่เกือบเต็มด้านหน้าทั้งหมดเลยด้านข้างนี้ก็เป็นกระจกวิ่งยาวไปเลยไปถึงด้านหลังเลย
ถูกต้อง อืม
ด้านหลังเองเนี่ยประตูก็จะมีช่องหน้าต่างแล้วก็จะมีประตูด้านหลังด้วยถ้าอยู่บ้านเนี่ยไม่ต้องเปิดไฟเลยแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่
ใช่
Floor to ceiling ของที่นี่ก็สูงถึงสองเมตรเจ็ดสิ่บเพราะฉะนั้นเนี่ยโปร่งโล่งมากอันนี้คือเรื่องแรกเรื่องที่สองที่แนนบอกคุณผู้ชมไปใช่ไหมว่าหน้ากว้างของทาวน์โฮมเนี่ยคือ
ใช ยิ่งทำให้รู้สึกโปร่ง ใช่ค่ะ
ห้าจุดเจ็ด เมตรเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ากว้างมาก
ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็ที่ดินเนี่ยเกินกว่า ยี่สิบ ตารางวาขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นไซส์ค่อนข้างใหญ่ก็ทำให้ตัวของบ้านเองเนี่ยก็มีความลึกเป็นพิเศษ
อืม มา
ด้วยลักษณะของการออกแบบให้บ้านมีความลึกพิเศษเนี่ยเราก็เลยได้ห้องนี้เพิ่มขึ้นมาอีกห้องหนึ่งครับคุณผู้ชมก็คือ่ว่าพอต่อเนื่องจากส่วนของรับแขกนั่งเล่นมาต่อเนื่องเป็นรับประทานอาหารเนี่ยด้านข้างของรับประทานอาหารเนี่ยเราจะได้ห้องอเนกประสงค์ขึ้นมาอีกห้องหนึ่ง
นี เข้ามาดูคุณผู้ชมจะบอกให้รู้ว่ามันไม่ฝืนเลยนะ คือมันเป็นไซส์ที่โอเค สามารถอยู่ได้จริง
อืม
เป็นห้องนอนแขกก็ได้ หรือถ้าสมมติว่าเรามีผู้ใหญ่อยู่ด้วย เตียงเดี่ยวนอนได้หนึ่งคน
หรือว่าคนที่มีกิจกรรมพิเศษไม่ว่าจะเป็น home theater ก็ดีหรือว่าจะเป็นห้องทำงานก็ได้
อืมอันนี้ก็ทำได้ ใช
สามารถ่ปรับเปลี่ยนหรือว่าคนที่สมมุติว่าบอกว่าไม่มีสมาชิกอยู่กันสองคนแล้วก็
อืม
ไม่มีกิจกรรมอะไรพิเศษ อยากจะได้เป็นครัวใหญ่ๆ ก็สามารถจะใช้ห้องนี้เป็นครัวใหญ่ๆก็ได้กรณีที่เราไม่ต่อเติมด้านหลัง
ใช
แต่ว่าสำหรับบ้านหลังนี้เนี่ยทางโครงการเขาต่อเติมด้านหลังเพิ่มเติมให้เห็นไอเดีย
่
ซึ่งจริงๆแล้วคุณผู้ชมเมื่อเข้าอยู่อาศัยแล้วเนี่ยก็สามารถจะทำตามแบบบ้านตัวอย่างได้
ใช่ คือมันลงตัวมาก มันสามารถแต่งตามได้ไม่ยากเลยนะคะ ก็คือว่าที่เขาแต่งเนี่ย
อ่า
คือเขาทำให้ห้องนี้เป็นห้องนอนเลย แล้วก็ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนรับประทานอาหาร
อืม
นั่นหมายถึงว่าส่วนของครัวเนี่ย มาต่อเติมไว้ด้านหลังตรงนี้ คุณผู้ชมตามมา นี่ ซึ่งมันก็ทำได้ไม่ยากเลยคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้เนี่ยคือเขาทำเผื่อไว้ให้เราสามารถต่อเติมหลังคาได้อยู่แล้ว แต่ว่าไอเดียที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่าเขาแชร์ไอเดียในเรื่องของการใช้พื้นที่ให้มันเก๋ขึ้น มีฟังก์ชันที่หลากหลายขึ้น
ใช่
คือทำเป็นแบบทึบเนี่ยแค่ครึ่งเดียว
อืม
ครึ่งเดียวตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยปีเป็นเครื่องครัวต่างๆนู่นนี่นั่น แล้วทำเป็น semi outdoor คือกึ่งๆเนี่ยไว้ข้างนอกอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งอย่างหนึ่งที่เก๋มากๆที่เขาทำให้ดูเป็นไอเดียก็คือตรงนี้แหละ ตัวหลังคานะคะ เป็นหลังคาโปร่งใสที่มันสามารถให้ช่องแสงเนี่ยผ่านเข้ามาได้ แล้วถ้าเป็นตอนเย็นที่เราอยากจะให้ลมมัน flow เนี่ย เราบิดเอา เอ๊ะนะนั่นชอบมากเลยอ่ะนั่นอยากหาช่างมาลง
พวกวัสดุอุปกรณ์ที่เป็นสมัยใหม่ที่ถูกดีไซน์มาแนนๆทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น
อืม
ถ้าต่อเติมด้านหลังมาเป็นฟังก์ชันแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องพูดถึงบ้านเดี่ยวเลย
อื้อหืออายเลยอ่ะ บ้านเดี่ยวเครียดเลยอ่ะค่ะคุณผู้ชม
ใช่
มาเลยค่ะ โอ้โห นี่แบบแค่เดินขึ้นมานี่สัมผัสได้ถึงพลังของความสวยงาม มาถึงชั้นสองแล้วคุณผู้ชมค่ะ จะบอกว่าชั้นสองเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องนอน ซึ่งจะมีสามห้องนอน ส่วนของ Master Bedroom เนี่ยคือใหญ่เลยนะคะ มีห้องน้ำในตัวอยู่ แต่ว่านอกจากนี้จะมีอีกสองห้อง ซึ่งจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องใช้ร่วมกันด้วย
จริงๆเราต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่าปกติแล้วทาวน์โฮมที่เราที่เขาขายกันในตลาดปัจจุบันเนี้ยปกติแล้วเขาจะให้สามห้องนอนสองห้องน้ำก็คือว่าข้างบนเนี่ยห้องห้องน้ำหนึ่งข้างล่างห้องน้ำหนึ่ง
ค่ะ ใช่ ถูกต้อง
ที่นี่เนี่ยเรียกว่าต้องให้มากกว่ามาตรฐานเพราะว่าเท่ากับข้างบนเนี่ยมีสองห้องน้ำแล้วก็
งง อืม
เพราะฉะนั้นห้องนอนเนี่ยซึ่งเป็นลักษณะของสูตร Master Bedroom เลยนะเนี่ยก็คือมีครบเลยทั้งห้องน้ำในตัวทั้ง
ค่ะ
Walk-in Closet ทั้งระเบียง
น้องยังถามอยู่เสมอว่า
อืม
เอ๊ะ นี่ตกลงวันนี้มาตกลงมาขายบ้านเดี่ยวหรือมาขายทาวน์โฮมกันแน่
อืม
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ คือถ้าหลับตาแล้วผมมาห้องนี้เลยจะแบบว่า ถ้าแบบมีแฟนพามาจะบอก เฮ้ยเธอทำซื้อบ้านเดี่ยวให้เราเหรอ
ใช่
ใหญ่มากนะคะ คือด้านหน้าเนี่ย ห้าจุดเจ็ด เมตรเนาะ กว้างๆเลยเนี่ยเขาให้เป็นส่วนห้องนอนเลย
เต็มด้านหน้าทั้งหมดเลยเป็นพื้นที่ของ master หมดเลย
แล้วก็ให้ช่องแสงใหญ่ เพราะด้วยความที่ floor to ceiling สูงมาก
สูงด้วย
ดูเดินยืนอยู่
ใช่สองจุดเจ็ด
ขึ้นไปสุดโอ้โห สูงมากนะคะ ก็เนี่ยพอหน้าต่างเต็มเฟรมปุ๊บก็โอ้โหใหญ่แล้วมาฝั่งนี้อีกนี่ก็ใหญ่
ต่อเนื่องมาตรงนี้เป็นส่วนของ walk-in closet
walk in ทำ walk in ได้จริงๆอ่ะ
แล้วก็ต่อเนื่องไปเป็นตัวของ master
ใช่ แล้วห้องน้ำก็แบบคุณพระช่วยห้องน้ำใหญ่กว่าบ้าน่เดี่ยว
bathroom ใช
ก็จะมีในส่วนของระเบียงเล็กๆให้ด้วย
มันก็ทำให้บ้านมี space ต่อเนื่องไม่ถึงกับขาดแบบว่าถ้าไม่มีระเบียงใช่ไหม
ใช่ถูกต้องเติมเต็มได้ดีนะคะอ่ะชมทุกอย่างกันเรียบร้อย
อืม
เดี๋ยวจะพาไปดูห้องนอนต่อไปด้วยแต่ถามก่อนว่าในส่วนของวัสดุเป็นยังไงบ้าง
จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะครับว่ามาตรฐานที่เนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้เทียบเท่าบ้านเดี่ยวอยู่แล้ว เริ่มจากวงกบประตูหน้าต่างก่อนนะ
ค่ะ
ประตูหน้าต่างของที่เนี่ยเขาใช้ ยู พี วี ซี มาตรฐานของวินเซอร์เลยนะ อย่างแรกเลยคือเป็นเฟรมที่ทำมาจากโรงงานเลยนะ แข็งแรงมาก
ค่ะ
แล้วก็มูลค่าราคาเนี่ยแพงกว่าวงกบที่เป็นอลูมิเนียมมาก
อืม อืม
เรื่องที่สองก็คืออย่างที่เราเห็นเนี่ยอย่างไฟที่เราเห็นทั้งภายในและภายนอกเนี่ยจะเป็นดาวไลท์
ค่ะ นี่ให้แบบนี้เลย
ทั้งหลังให้แบบนี้เลยเป็นดาวไลท์
ว้า ว สุดยอด
อ่า เรื่องสุดท้ายเพื่อตอบรับไลฟ์สไตล์ชีวิตสมัยใหม่ของครอบครัวเริ่มต้นคนรุ่นใหม่แบบแนนเนี่ยเขาก็ให้ติดตั้งเป็น fiber optic เพื่อจะส่งสัญญาณ carry ข้อมูลที่เราสำหรับ plug in เสียบต่ออินเทอร์เน็ตได้ซึ่งเขาให้บริการในปีแรกเนี่ยจ่ายค่าใช้จ่ายให้นะ
อ๋อ โอ้โห
แต่ปีต่อไปนี่ผู้อยู่อาศัยต้องจ่ายเอง
โอ้ไม่เป็นไรได้เลยคุ้ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะ connect กับโลกภายนอกแบบว่าหรือว่าจะดูหนังที่จะต้องใช้ข้อมูลเยอะๆเนี่ย fiber optic เนี่ย work มาก
แต่ว่าในส่วนของที่นี่เนี่ยเขายืนยันเลยนะคะว่าเรื่องของบริการหลังการขายมั่นใจได้เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขามีทีมมืออาชีพที่จะคอยช่วยจัดการทุกอย่างให้อย่างดีเต็มอิ่มกับฟังก์ชันทุกอย่างที่บอกได้เลยว่าคนทำบ้านเดี่ยวตอนนี้เครียดเลยเห็นโครงการวันนี้นะคะมาถึงตอนนี้ได้เวลานำเสนอราคาแล้วคุณผู้ชมคะกับโครงการของเราวันนี้นะคะชวนชื่นทาวน์กาญจนา-บางใหญ่ค่ะสำหรับราคาตอนนี้เนี่ยต้องบอกให้คุณผู้ชมรีบจะคุบเลยเพราะว่าเป็นราคาโปรโมชั่นด้วยนะคะตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมราคาอยู่ที่
อืม
สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนี่คือราคาพิเศษนะคะสำหรับโปรโมชั่นช่วงนี้แต่ที่สำคัญราคานี้เนี่ยเขามาพร้อมกับโอ้โหอีกหลายอย่างเลยนะคะที่จะช่วยให้เราเนี่ย save ขึ้นก็คือจะมีฟรีนะคะในส่วนของค่าโอนฟรีค่าส่วนกลางไปเลยสามปีเต็มฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำแล้วก็มีฟรีในส่วนของสัญญาณการขโมยที่พี่เมธบอกไป นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีในเรื่องของส่วนลดเงินสดต่างๆ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยก็สามารถที่จะมาสอบถามจากทางเจ้าหน้าที่มาพูดคุยกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นพี่เมธคะทุกอย่างนำเสนอไปเรียบร้อยพร้อมราคาช่วยวิเคราะห์หน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะสำหรับราคาที่แนนบอกคุณผู้ชมไปเนี่ยคือ สองจุดสามเก้า เนี่ย
อืม
ต้องถือว่าเป็นราคาพิเศษมากๆ เพราะว่าบ้านขนาดบ้านที่
ค่ะ
หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยนะ
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นทาวน์โฮมขนาดหน้ากว้าง ห้าจุดเจ็ด แล้วก็พื้นที่ใช้สอยเยอะแบบนี้เนี่ยเขาขายกันอยู่ประมาณต้องเลยกว่า สองล้านห้า ขึ้นไป
นั่นสิ
นะไม่ว่าจะเป็นใน location ไหนของกรุงเทพมหานครละเพราะว่าตัวอาคารเนี่ยด้วยสเปควัสดุแบบนี้มันค่อนข้างจะต้นทุนสูง
ค่ะ ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเฉพาะราคาที่เขาขายให้เนี่ยน่าสนใจมากๆทีนี้เนี่ยจุดเด่นอย่างอื่นอย่างแรกเลยก็คือพัฒนาโดยบริษัทมั่นคงเคหการจำกัดมหาชนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของการพัฒนาโครงการในเรื่องของการสร้างสังคมคุณภาพแล้วก็เป็นแบรนด์ใหญ่เพราะฉะนั้นถือเป็นข่าวดีของคุณผู้ชมนะฟังก์ชันเองก็สี่ห้องนอนเพราะฉะนั้นเนี่ยจะพาคุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยก็สบายเลย
อืม ค่ะ อืม อื้อฮือ อืม
ส่วนเรื่องของทำเลที่ตั้งก็ไม่ต้องพูดถึงเพราะเราคุยให้คุณผู้ชมฟังไปแล้วใช่ไหมว่าทำเลตรงนี้เนี่ยวัดพระนอนเนี่ยสะดวกมากออกจากปากซอยไปเนี่ยซ้ายมือวิ่งไปนิดเดียวก็ถึงสถานีรถไฟฟ้าสามแยกบางใหญ่แล้วซึ่งตรงนั้นเนี่ยมีเป็นสถานีของรถไฟฟ้าสายสีม่วงที่จะเข้าเมืองได้
ใช่ค่ะ ใช้ได้แล้วด้วยอืม
หรือว่าจะยูเทิร์นเกืองม้ากลับไปทางปิ่นเกล้าเนี่ยก็จะไปขึ้นจุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัตน์กาญจนาภิเษกซึ่งห่างจากตรงปากซอยไปแค่ห้ากิโลเพราะเนี่ยสะดวกทิศทางเลยถูกต้อง
ใช่ค่ะ รถส่วนตัวจะขนส่งมวลชนอะไรก็ได้หมดเลย
ต้อง เพราะฉะนั้นอยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาบ้านในโซนกรุงเทพตะวันตกเฉียงเหนือเนี่ยให้มาดูที่นี่ก่อนตัดสินใจคิดว่าน่าจะชอบใจ
ใช่แล้วค่ะ สนใจนะคะ แวะเข้ามาได้ที่โครงการเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังสร้างในส่วนของเฟสหนึ่งอยู่ด้วยนะคะ
อืม
ห้าสิบสี่ ยูนิต สร้างเสร็จก่อนขายด้วยใช่ไหมคะ ก็ลองมาดูแล้วก็ชมบ้านตัวอย่างกัน แล้วก็พูดคุยกันกับทางเจ้าหน้าที่เลยนะคะ ส่วนนอกเหนือจากนี้คุณผู้ชมเองก็ยังสามารถที่จะติดตามนะคะ รายการของเราได้นะคะ ผ่านทางช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube นะคะ เข้าไปได้เลยค่ะที่ Home Buyer Guide ที วี เข้าไปชมแล้วกด subscribe ด้วย หลังจากนี้เวลาเราอัปเดตโครงการใหม่ๆที่น่าสนใจ ก็จะได้ติดตามแล้วก็พร้อมกับรับโปรโมชั่นก่อนใครเลยนะคะ หรือว่าอีกหนึ่งช่องทางก็คือทาง Facebook Fanpage นะคะที่ home dot co dot th ค่ะ
อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพบกับเราสองคนได้เป็นประจำทาง Home Buyer Guide ที วี สถานีเพื่อคนซื้อบ้านและคอนโด
ค่ะ ส่วนวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ